วันนี้พาคุณผู้ชมมาดูฝีมือคนไทยนะคะที่ผลิตรถไฟขึ้นเองและใช้งานได้ในประเทศไทยค่ะ ผลงานชิ้นนี้เป็นของทีมวิจัยค่ะที่พยายามศึกษาและถอดบทเรียนนำมาใช้ประโยชน์ได้จริงนะคะ แนวคิดนี้สำคัญเลยค่ะก็คือต้องการลดต้นทุนการนำเข้าวัสดุอุปกรณ์และอุตสาหกรรมจากต่างประเทศให้ได้มากที่สุด และยกระดับวัสดุอุปกรณ์และอุตสาหกรรมในประเทศไทยให้เพิ่มมูลค่าภายในข้างหลังดิฉันเนี่ยถือว่ามีความตกแต่งและก็หรูหราอลังการมากเลยค่ะ
มีช่องเก็บของนะครับ ถ้าเป็นไทยซื้อก็คงเหมือนเดิมนะครับเราก็ซื้อเข้าไปตลอดนะครับที่เป็นต้องเป็นไทยทำเพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ยประเทศเราถึงแม้มีอุตสาหกรรมหลายอย่างก็จริงแต่เทคโนโลยีที่เราใช้เบื้องหลังอุตสาหกรรมนั้นเป็นเทคโนโลยีที่เรายืมเข้ามาวันหนึ่งเราต้องคืนเข้าไปทั้งหมดนะครับ แล้วอุตสาหกรรมเราจะเข้มแข็งไม่ได้เลยถ้าเราไม่สามารถก้าวเข้าไปสู่ tier หนึ่งซึ่งสามารถออกแบบทดสอบแล้วก็สร้างผลิตภัณฑ์เองได้เพราะฉะนั้นเนี่ย คำว่าไทยทำไม่ได้มีความหมายแค่เราเป็นคนทำเองแต่ทำแล้วต้องได้มาตรฐานแล้วแข่งขันได้และเป็นการสร้างอุตสาหกรรมเราเนี่ยให้มีความเข้มแข็งเพื่อให้เกิดอุตสาหกรรมระบบรางขึ้นมาจริงๆในบ้านเรานะครับแล้วก็สามารถสู้กับต่างประเทศได้แล้วก็ลดการนำเข้าในขณะเดียวกันก็สร้าง นิเวศทางอุตสาหกรรมระบบรางขึ้นมาด้วยจากที่เราไม่เคยมีมาก่อนแต่การสร้างระบบนิเวศไม่ใช่เพียงแค่เราไป ใช้ต่างประเทศมานะครับเราจะทำเองทั้งหมดด้วยนะครับโดยที่เราต้องพึ่งพาตัวเองนะครับ